Fast lanes getting kinda lonely. Living in the fast lanes, getting kinda lonely.
My name is Orpheus. Once a novelist. But after losing my memory, I couldn't complete any valuable writing. Now I'm just a private detective with no clients. Until I received this strange request. Investigate an infamous estate, find a man's lost daughter. Besides the check, it was the name on the letter that intrigued me. Not Orpheus, but an alias that almost nobody knew but me.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับ Boss Gamer นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Identity 5 Serve Global ของเรานั่นเองนะครับทำการลง Play Store แล้วเปิดให้เล่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคถ้าว่าใครขี้เกียจหาก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าว่าอยากไปหาชื่อในนั้นก็พิมพ์ไปเลยนะครับใน Play Store พิมพ์ว่า IDENTITY V ก็จะขึ้นมาเลยนะฮะ โอเค เริ่มประเดิมกันเลยนะครับ ผมจะเล่นเป็นเซอร์นะครับ โอเคผมจะเล่นเป็นนางพยาบาลสาวสุดสวยของเรานะฮะ ด็อกเตอร์นั่นเองนะครับ ผมทำการกดเลยเดี๋ยวผมจะให้ดู perk ของผมนะครับ โอเค perk ของผมมีแค่นี้นะครับ ทำการเล่นกันเลยนะครับ ผมมาระดับไหนอ่ะไม่อยากจะบอกนะฮะ <laughs> โอเค perk โคตรน้อยอ่ะ จะสู้ได้ไหมเนี่ยด่านนี้นะครับ โอเคเครื่องปั่นไฟอยู่นี่ไหมอยู่นะฮะ โอเคทำการปั่นเลยนะถ้ามันมาทางนี้เดี๋ยวผมจะจุ้งให้เพื่อนนะครับ ทีมเรามีพยาบาล2นะครับตัวเล็ก1โอ้ยนี่อีกแล้วนะครับพอดีมัน วันนี้มันเปิดแจ็คให้เล่นนะครับมันก็เลยค่อนข้าง จะพบทุกแมตช์เลยนะครับที่เราเล่นนะฮะ โอเคไม่เป็นไรถ้ามันมาเดี๋ยวผมจะจุ้งให้เพื่อนนะครับ หนีไปเร็ว ผมเองนะฮะ โอ้โหเล่นเป็นด้วย เล่นเป็นซะด้วยนะฮะ มาทางนี้หรือเปล่า โอเคไปแล้ว อะไรของมันวะนะ โอ้ my god โอ้ยกับโดน เอ้า สุด ไปแล้วนะครับ จังหวะนี้จะอยู่อะไรล่ะ ตามมาแล้ว ตามมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะฮะ รู้สึกไม่ไหว โอ้แหลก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  เฮ้ย ตรงไหนวะ จะโดนลมพิษมันไหมเนี่ย <laughs> โคตรแน่นเลย ไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวฮิวเลือดต่อนะฮะ พยาบาลข้อดีมันเอ้ย โอ้ยกลับไป เกือบไป ฟืบไปแล้วจ้า มาตามผมสิจ้าเบบี โอเค หิวเลือดเต็มแล้วนะครับ อุ้ยแหลกจังเลยอะ <laughs> ตามโอ้ยทำไมไม่มีคนปั่นไฟเลยอะ สี่เครื่ององศาจูตั้งนานแล้วนะเนี่ย ผมไปก่อนนะฮะ รู้จะอยู่ตรงนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ โอเคผมขอไปข้างบนนะฮะ ไปปั่นไฟต่อดีกว่ารู้สึกเพื่อนจะไม่ค่อยปั่นไฟกันเลยนะฮะ เพื่อนแกไม่เป็นงานเลยนะ ตรงนี้ไม่มีเครื่องปั่นไฟนะครับน่าจะอยู่ข้างบน ถ้าไปโดนปั่นไปแล้วนะ อยู่ตรงไหนจ๊ะอยู่ตรงนี้นะฮะ อย่าให้ผมต้องเสียงหล่อนะ ผมใจคอไม่ดีเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้เสร็จไปเครื่องข้างล่างนะครับตรงที่เราปั่นค้างไว้นะน่าจะใกล้เสร็จแล้ว ตามผมมานะจ๊ะเบบี มือผมค่อนข้างเลื่อนนะต้องขอไปด้วย เผื่อบางครั้งมันเดินไม่ไปนะฮะ โอ้อีกแล้วจ้า เฮ้ย โอเค ปั่นยาวไป โอเคเครื่องนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปต่อเครื่องอื่นกันเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยกระตุก มันกระตุกจังเลยอะ ลงตรงนี้เลยนะครับ โอเค เราจะไปเครื่องตรงนั้นกันนะฮะ น่าจะใกล้เสร็จแล้วทำไมมันกระตุกจังเลย Hunter เนี่ยมี เพื่อนอยู่ใกล้ Hunter เหรอ มันอยู่ตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวเราปั่นตรงนี้นะครับ เหลือเครื่องเดียวแล้ว เพื่อนมาปั่นตรงนี้นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผม โอเค เอ้า ถึงกับออกเลยอ่ะ <laughs> ผมก็โทษนะครับฆาตกรคุณไม่ได้ไปต่อนะฮะโอเคครับเซิร์ฟ Global ก็ผมคิดว่ามันลื่นเลยนะสำหรับผมไม่มี ping เลยนะครับแต่ว่ามันมี bug หนึ่งนะครับที่แบบจับคู่คิวแล้วมันค้างอะเวลามันเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับผมต้องออกเข้าใหม่แล้วก็ได้เสียแต้มนะฮะ โอเคครับอย่าลืมไปโหลดกันมาเล่นนะครับเกม Identity V นะครับสนุกนะเกมนี้ โอเควันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Fast lanes getting kinda lonely. Yeah. Living in the fast lanes, getting kinda lonely.